ครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อีพ่อไว้คือรอเดี๋ยวมื้อนี้แหม เนาะ
โอ้ยตัดภาพมานี่เป็นตะเบิ้งแท้
ผู้ใด ผู้ใด มาทางหลังมาทางหลัง
สวัสดีครับ มาไหนเจ้าเงาะ
มาพ่อขึ้นรถพ่อขึ้นดูดีมีราศีแต่ว่ามื้อนี้แหม
มันจะเป็นธรรมดาลูกเอ้ย
แม่นบ่ครับพ่อ
พอพญา
<laughs> พ่อพญา
เปิดพัดลมเนี่ยเอา
รถนครขึ้นน้ำข่าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ พระธิดาหมอนอิง ได้เวลาที่พ่อที่ให้เจ้าไปเกิดแล้ว เจ้าอยากเกิดเป็นอีหยัง
อยากเกิดเป็นคนจ้ะ
เป็นหยังเจ้าเขาอยากเกิดเป็นคน
ก็อยากเป็นม้าจ้ะ
<laughs> ได้ว่าซ้ำนี่
ได้ครับได้
ได้ที่ได้ก็ได้
ได้
เป็นยูทูบเบอร์คือเกาหลีแล้วผมไปทำผิดหมอลำของเขาดอก ซ้อมไว้หาลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะหาเป็นขาดพ่อพญา กับพระธิดา
พระธิดา เด็บพระธิดา
อันนี้พระธิดา
เอาพระธิดา
<laughs>
ลุยไฟบอก
พระธิดาลุยไฟ
อันนั้นมันนั่งสีดา
บ้า บ่รู้เคยเบิ่งแต่โดเรมอน
จะได้รับเรื่องโดเรมอนอีหลีแหละ
โดตุปาตะกี้ที่โกโอนะอาโยนะคานะเคนะโกโตนะดีบาดี อาอาอา มัน
ดึกมา
มีฉายบ่โดเรมอนโดย มีทาง YouTube หรือว่าโทรทัศน์ YouTube
โทรทัศน์ก็มี
โทรทัศน์เป็นแบบว่าประมาณ 4-5 โมงแลงแบบแต่เก่าน่ะมีบ่
แนนจ้ะ
เอาบ่
จ้า
เอาแล้วพ่อกับเบิ่งการ์ตูนเลยนะ
เอาพ่อกับคนเด้อลูก นั่นแหละ
พ่อไปเต้นได้เพ่งเนี่ยบักลาเบิ่งเนี่ย
ไม่ก็ใส่กูเลยแต่งอ
<laughs>
มันหล่อใส่ไหมจากท้ายคลิปแล้วมันมีคอนเทนต์ไหมแล้วมันหล่อใส่ไหม
เออ เออไก่บักลาติดตามเนี่ย
เห็นปะ
แม่นในบักลาเรียกยอดชับมาเนี่ย
บักลาปะเนี่ยแม่
ยอดชับ โอ้บักหลากำลังฮิตได้ตอนนี้
แบง
แม่นเดี๋ยวจะได้เพิ่งกันลงมาส่งงานนี่บักหลา
อะไรครับ
ลงมาส่งงานนะมื้อนี้ได้อย่างแน่นะ
อ๋อ อ๋อลงมาส่งงาน
แม่น คนไหลไปงอ
กำลังหลายวะ
ไอ้นี่แหละเนาะ
แม่นครับ
น้าไปกินเนี้ย
มันนี้มาเกาะติดพอนนท์ครับพี่น้อง ผู้เพิ่นดูดีมีราศีแบบ ครับ เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> เย้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอ้าเอ้า <laughs> เอ้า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  <laughs> ม่วน ม่วนครับพี่น้องม่วนครับ อีแม่สวัสดีครับ แม่เฮ็ดจัง
เข้า
แม่แก้มนะ
แม่กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วจ้า
กินแล้วบ่ครับ
ตาคือดำแท้
พ่อมานำบ่มาใส่ล้างออกไปเล่นเมา
คิ้วผู้ใดเขียนให้เนี่ย
คิวเขียนเอาเอง
โอ้ยมันเป็นภูเขา
<laughs> เออแม่หน่อย มื้อเล่นอยู่อุบลเด้อเนาะแม่เนาะมื้อ
ข้างในจ้า
อยู่อุบล เออยุ่งกัด แก้ววะ <laughs> ปาด ผู้นี้กับผู้งามกับผู้งามบ่แพ้ผู้ใดเลย
ฮะ
บ่แพงหรอกครับผม
ทำไมผ้าบาท ขยอง
โอ้ขอบคุณครับมือขาย่องครับพี่น้อง โอ้จิบ่สิได้นั่งย่องอยู่เบิดคืนบ่แม่
แม่ขยองขยอง
ครับขอบคุณครับแม่ เอาเดี๋ยวบักหลาไปหาพ่อนนท์ก่อนแม่ครับผม ไปใส่แล้วบ่ เฮ็ดเฮ็ดเอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า เฮ็ดเฮ็ดเอ้าเอ้า เอ้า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  จวดจวดจวดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด นี่นี่
ติดตามตลอดเนาะ มาแล้วพี่น้องสุวรรณภูมิขอ
เฮ็ดเออ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออเออ เออ เออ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  สู้เขาพ่อสู้เขาสู้เขา เฮ็ดเออเออเออ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออ เออ เออ เออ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  สุดยอดพี่น้องสุดยอด เออเออเออ เออเออ เออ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  นี่ นี่นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอดบอลสุดยอด เออเออเออ สุดยอดไปเลยบอลสุดยอด
โปรดสงสารอายและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้อง ประคองความหาให้สดใส ยานแต่น้อง
เออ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 
คนบ่ มี
สู้เขาบอลสู้เขา เออเออ
ไปขอแต่งถ้าดอกแพงไม่พอ จะไปขอ
ว่า
ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำเร็จครับจีน่าพอกันไหมครับพี่น้องครับ